เหตุการณ์คุณผู้ชมต้องบอกว่ามันเร็วจริงๆนะ
อืม
19 วันเท่านั้นเองครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ก็เป็นการสูญเสียของวงการบันเทิงครั้งสำคัญนะครับศิลปินตลกรุ่นใหญ่น้าค่อมชวนชื่นที่เสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าย้อนไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามคือก่อนหน้าที่น้าค่อมจะทราบว่าตัวเองติดเชื้อโควิด -19 นะครับไปถ่ายรายการร่วมกันรายการหนึ่งกับทางคุณบอลเชิญยิ้มคุณแจ๊สชวนชื่น คุณแมนลี่แม็กอินทอชรวมทั้ง คุณ ตั๊กบริบูรณ์เนี่ยนะฮะในรายการ The Comedian ตั๊กบริบูรณ์แล้วต่อมาเนี่ยทราบว่ามีคนที่ไปถ่ายรายการเดียวกันติดเชื้อโควิด -19 แล้วคุณบอลเชิญยิ้มก็ไปตรวจพบว่าติดโควิดนะครับน้าค่อมก็เลยไปตรวจหาเชื้อ แล้วเมื่อ 12 เมษายนก็เข้ารับการรักษาตัวทันทีนะครับ ย้อนกลับไปพอ 12 ที่เข้ารักษาตัว 13 น้าค่อมโฟนอินในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยนะฮะตามที่เราเห็นคลิปออกมาใครได้ติดตามรายการก็จะจำประโยคนี้ได้นะที่บอกกูสบายดีนะเนี่ยนะฮะก็เป็นคำติดปากที่เป็นเอกลักษณ์ของน้าค่อม
ไอ้ซัด เป็นคำที่ใครๆก็รู้
จริงๆ จริงๆสอเสือ ยาวกว่านี้
ใช่คือน้าค่อมเป็นคนที่พูดคำที่เหมือนจะหยาบแต่มันไม่ดูหยาบอ่ะ
นะฮะ ตรง ฮะ
คือคนไม่เคยโกรธเวลาคนโดนแกด่า
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ใช่ใช่
นะฮะก็ทำให้คนยิ่งจดจำแกได้ว่า น้าค่อมติดโควิดนะแล้วก็อาการยังสบายดีนะวันที่
เออ
13 เมษายนที่ให้สัมภาษณ์แต่ถัดมา 2 วันตอนนั้นลูกสาวเผยอาการเนี่ยนะฮะบอกว่าพ่อเนี่ยเจอจุดที่ปอด 1 จุด ยังไม่แน่ใจว่าเป็นรอยเดิมจากที่เคยเป็นปอดอักเสบหรือเปล่าเนี่ยนะครับแต่ว่าพอ 17 เมษาแพทย์ก็แจ้งผลตรวจออกมาไอ้จุดนั้นน่ะมันเป็นฝ้าหนาก็เลยทำให้ต้องย้ายไปรักษาที่ ICU 18 เมษายนมีอาการเหนื่อยแต่ไม่มาก หมอให้น้าค่อมเนี่ยนอนคว่ำเพื่อให้ได้ออกซิเจนได้มากขึ้นเนี่ยนะครับ แล้วถัดมาลูกสาวก็อัปเดตอาการบอกว่าน้าค่อมพูดได้ช้าน่าจะเกิดจากอาการเหนื่อยแล้วก็อยากจะออกจาก ICU โรงพยาบาล นะฮะขณะที่พอมา 20 เนี่ยมีอาการรุนแรงคือเชื้อลงปอด เป็นวันเดียวกับที่ได้รับแจ้งว่า แฟนของน้าค่อมติดโควิดเพิ่มอีกคนนะอย่างที่ลูกสาวบอกไปว่าทางคุณแม่ก็ต้อง พักรักษาตัวเนี่ยนะฮะ พอมา 22 เมษามีอาการ ไม่ค่อยดีฮะครอบครัวก็แจ้งข่าวบอกว่าอาการน้าค่อมเนี่ยแย่ลงไตวายเชื้อลงปอด แล้วส่งผลให้ปอดอักเสบเชื่อมโยงกับไต แพทย์ที่ทำการรักษาเปิดเผยว่าปอดและไตเริ่มล้มเหลวไปทีละอย่างถือว่าอันตรายทำได้เพียงแค่ประคองอาการก็ต้องฟอกไตวันละ 2-3 ครั้งแล้วช่วงนั้นแหละคุณผู้ชมที่มีดราม่าเกี่ยวกับน้าค่อมเนี่ยนะฮะ ก่อนที่จะได้รับการย้ายตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ เนื่องจากมีอาการหนักเนี่ยนะครับ พอ 29 เมษายนช่วงค่ำของเมื่อวานนี้เองฮะที่ทีมข่าวของเราก็อัปเดตข้อมูลล่าสุดที่ลูกสาวโพสต์ทุกช่องทางเลยก็ว่าได้นะครับ แจ้ง อาการของคุณพ่อก็คือน้าค่อมเนี่ยว่าโคม่าอวัยวะหลายอย่างล้มเหลวและร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่รักษา มีภาวะเสี่ยงหัวใจหยุดเต้นแล้ววันถัดมา ก็คือวันนี้นะฮะเป็นวันที่ทุกคนได้รับทราบข่าวร้ายว่าลูกสาวได้โพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าคุณพ่อหลับสบายแล้วนะเป็นข่าวร้ายที่ทุกคนไม่ได้ยินไม่อยากได้ยินนะฮะ ขณะที่คนในวงการตลกวงการบันเทิงหลายคนก็แสดงความอาลัยต่อการจากไปของน้าค่อมหลังจากลูกสาวโพสต์ข้อความนี้ออกมาทาง Instagram แล้วก็สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับศิลปินที่สนิทแล้วก็ทำงานร่วมกับน้าค่อมอย่างคุณบอลเชิญยิ้มเองก็โพสต์รูปคู่ Instagram เนี่ยนะฮะกอดน้าค่อมอยู่ครับพร้อมกับข้อความบอกว่าหลับให้สบายนะครับพ่อรักและคิดถึงพ่อตลอดไปพ่ออยู่ในใจของผมตลอดไปครับ คุณแจ๊สชวนชื่นเองก็โพสต์ข้อความนะเป็นข้อความสั้นๆพร้อมกับรูปกับน้าค่อมเนี่ยนะครับหลับให้สบายนะพี่ค่อมขอให้บุญกุศลญาติสนิทมิตรสหายที่ได้ทำมาส่งผลให้พี่ค่อมอยู่ในภพภูมิที่ดีแล้วก็มีแฮชแท็ก RIP น้าค่อมด้วยเนี่ยนะครับ นอกจากนี้ยังมีดาราที่เคยร่วมงานกับน้าค่อมโพสต์ข้อความอย่างเช่นคุณโน้ตเชิญยิ้มเองคุณโน้ตเนี่ยโพสต์หลายเรื่องราวเพราะบอกว่ามีความผูกพันเยอะนะครับ ทาง คุณโน้ตเองโพสต์ข้อความขึ้นต้นด้วยก็บอกว่า มึงกับกูเป็นเพื่อนกันมากว่า50กว่าปีตั้งแต่เด็กๆอายุ10กว่า นอนตัวเบียดกันนุ่งกางเกงตัวเดียวกันผลัดกันนุ่งเช้าเย็นกินราดหน้าห่อเดียวกันเอาข้าวก้นหม้อในโรงลิเกผสมคลุกกับก๋วยเตี๋ยวเพื่อให้กินได้อิ่มมีเงิน20บาทก็ยังแบ่งกันคนละ10บาทนอนตามโต๊ะสนุกเพราะไม่มีที่นอน แล้วทาง คุณโน้ตเองก็บอกว่า เคยคุยกับน้าค่อมเหมือนกันบอกสักวันเราจะมีเมียเราจะไม่ให้ลูกเมียลำบากเหมือนเราเนี่ยนะฮะนี่เป็นข้อความส่วนหนึ่งที่คุณโน้ตได้โพสต์ลงไปถึงน้าค่อมเนี่ยนะครับ นอกจากนี้ยังมีคุณเบลล่ารานีครับที่ร่วมงานกับน้าค่อมในหนังเรื่องล่าสุดอีเรียมซิ่งเนี่ยนะฮะก็โพสต์รูปของน้าค่อมแล้วก็ข้อความบอกไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้น ขอบคุณที่เป็นคุณครูแล้วก็เอ็นดูหนูเสมอนี่คุณเบลล่าบอกนะฮะแล้วก็บอกให้น้าค่อมหลับให้สบายขอให้บุญกุศลที่ตัวเธอเองได้ทำมาเนี่ยส่งไปถึงน้ารักน้าค่อมมากๆนอกจากคุณเบลล่าแล้วครับ จะมีอีกหลายท่านเลยนะฮะ อย่างทาง คุณคริสหอวังเองคุณคริสหอวังเองก็โพสต์แสดงความรู้สึกเหมือนกันนะครับ บอกว่าดีใจและเป็นเกียรติมากๆที่เคยร่วมงานกับนักแสดงที่เก่งและเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักมากๆมีแต่คนรักน้าค่อมวันนี้น้านอนหลับสบายแล้วถึงหนูจะร้องไห้แต่หนูก็รู้ว่าน้าจะไปอยู่ที่ที่ดีน้าจะอยู่ในใจของหนูเสมอและตลอดไปและขอเป็นหนึ่ง ในกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยนะฮะ ดีเจบูมสุภาพรก็โพสต์ถึงน้าค่อมเหมือนกันนะครับบอกว่าเสียงหัวเราะกับน้าจะอยู่กับบูมแล้วก็คนไทยตลอดไปรักน้ามาก ทุกช่วงเวลาตั้งแต่ร่วมงานกันมาตั้งแต่งานซิทคอมแรกในชีวิตของบูมนะคือ ที่สุดในดวงใจของบูมเลยนะฮะ คุณผู้ชมฮะสำหรับประวัติของน้าค่อมน้าค่อมเกิด 5 มกราคม 2501 นะฮะภูมิลำเนาเนี่ยเป็นคนอยุธยาแล้วน้าค่อมก็เริ่มต้นเข้าร่วมตลกคณะชวนชื่นก็เลยได้ฉายาว่า น้าค่อมชวนชื่นแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยคนในวงการเขาจะเรียกกันน้าเหยินน้าเหยินเนี่ยนะฮะ
อืม
ต่อมาก็มาเรียกกันน้าค่อมเพราะว่ามีความสามารถพิเศษหลากหลายด้านนะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะฮะแม้ว่าจะอ่านหนังสือไม่ออกแต่ว่าความสามารถจำบทเนี่ยแม่นยำเลยนะครับน้าค่อมสมรสกับคุณเอ๋ประภาศรีมีลูกด้วยกัน3คนคุณไอซ์พัชรินเนี่ยนะฮะมีคุณกฤษแล้วก็คุณวิธานด้วยนะครับมากกว่าครึ่งชีวิตอยู่ในวงการบันเทิงมีผลงานละครภาพยนตร์ไม่ต่ำกว่า60เรื่อง ผลงานที่สร้างชื่อให้กับน้าค่อมหลายคนจะจำภาพของน้าค่อมแต่ง ชุดไทยโบราณได้ประจันบานเนี่ยนะฮะหรือแม้กระทั่งแสบสนิทศิษย์ส่ายหน้าและผลงานล่าสุดปี 2564 มีเรื่องที่แสดงกับคุณเบลล่าไงอีเรียมซิ่งเนี่ยนะฮะ มีคุณโรเบิร์ตสายควันด้วยนะซึ่งคุณโรเบิร์ตเนี่ยก็เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ที่มีการร่วมแสดงด้วยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ คือถ้าใครที่อยู่ในวงการละครวงการหนังจะรู้ว่าน้าค่อมเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออกจริงๆปกติแล้วจะให้ทางทีมผู้ช่วยเนี่ยนะคะมาคอยติวให้มาคอยอ่านบทให้ฟังพออ่านบทเสร็จปุ๊บเนี่ยแกจะจำความจำดีมากพอจำเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะก็จะใส่ความเป็นน้าค่อมเนี่ยลงไปในบทเหล่านั้น
ครับ ครับ อืม
บทอาจจะไม่ได้ตรง 100% แต่ใส่ความมีเสน่ห์ของแกลงไปไงนะมันก็เลยดูกลายเป็นความเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความ
ฮะ ฮะ
ซื่อตรงต่อเวลามากจะไปในกองถ่ายเนี่ยก่อนคนอื่นเขานะคะยืนยันถึงเรื่องของความตรงต่อเวลานะคะบอกว่านี่เป็นสิ่งที่ทำให้คนจ้างงานแกได้อยู่นานจนถึงตอนทุกวันนี้นะคะ
อืม ครับ อืม ฮะ นี่เข้าใจเลยทำไม คนที่ร่วมงานด้วยทุกคนถึงรักแล้วก็เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศที่ติดตามผลงานด้วยเนี่ยนะฮะก็จะเห็นน้าค่อมในบทบาทต่างๆมากมายแล้วก็ได้รับเสียงรอยยิ้มเสียงหัวเราะจากทางน้าค่อมด้วยนะฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะวันนี้ก็มีคำถามมาเยอะนะปกติเนี่ยน้าค่อมรักษาตัวอยู่19วันใช่ไหมฮะคือปกติเรารู้กฎเกณฑ์ว่าถ้ารักษาตัวโรคโควิดเนี่ย14
ครับ
วันเชื้อจะค่อยๆหายลงไปนะแต่วันนี้เนี่ยมีทางคุณหมอทวีโชติพิทยสุนนท์จากกรมการแพทย์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะบอกว่ามันก็อาจจะมีเรื่องของความแข็งแรงและความอ่อนแอของร่างกายของคนที่ไม่เท่ากันนะคะแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะคุณหมออธิบายแบบนี้นะคะคุณผู้ชมว่า
ครับ
ถ้าถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย14 วันแล้วเนี่ยมันอาจจะพัฒนากลายเป็นโรคที่รุนแรงได้
อืม
นะคะเพราะว่าช่วงที่ปอดอักเสบรุนแรงเนี่ยออกซิเจนมันลงไปในปอดต่ำลงนะคะทางการแพทย์ก็จะใช้ยาตัวหนึ่งคือสเตียรอยด์นะคะคุณผู้ชมลดการอักเสบทีนี้ถ้าปล่อยให้อักเสบมากเนี่ยปอดจะเป็นฝ้าเต็มไปหมดจนเสียชีวิตสเตียรอยด์ตัวนี้เนี่ยลดอาการอักเสบได้แต่ว่าผลอีกด้านหนึ่งของมันนะคะจะทำให้เชื้อเนี่ยอยู่นานขึ้น
อืม
จะเป็นเชื้อโควิดเองก็ตามหรือว่าแบคทีเรียเองก็ตามนะคะก็คุณหมอก็อธิบายให้ฟังแบบนี้ว่าหลังๆมาเหมือนกับว่าน้าค่อมเนี่ยก็ต่อสู้แต่ว่ายาที่เข้าไปรักษาเนี่ยมันอาจจะไม่ตอบสนองนะคะทำให้14
ครับ อืม
วัน ที่ คนทั่วๆไปเนี่ยถ้าอาการดีขึ้นเนี่ยเชื้อมันจะค่อยๆหายไปละแต่ของน้าค่อมเนี่ย19 วันละเชื้อมันยังอยู่
นี่ต้องฟอกไตด้วยนะฮะแล้วก็เคยเป็นปอดอักเสบด้วยเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่นะคะ
นะฮะ